ไม่แน่แน่
หนึ่ง สองหนึ่ง เหลือหน้าผมยังไม่ ถ่ายหน้าผมให้หน่อยดิเดี๋ยวคนเดียว
ติดปะวะ
ไม่รู้ มัน ดูไม่เป็นด้วยดิ
เป็นดิ
อ่ะ มันติดแค่ครึ่งหน้าเอง กำลังหลับตาด้วยทุเรศมากลบยังไงอะ ลบให้หน่อยดิ
ถังขยะ
Delete delete
เฮ้ย อย่าไปไกลดิ